Scrap เหรอ Scrap ก็ได้
If you want me to hit you less, die sooner!
ขายไปก็ไม่ได้สี่สิบบาท
I'm gonna knock 'em dead.
อืม ไอ้นี่ต้องออกอะไรนะ อีเจาะเกาะ แล้วก็ให้ดาบมัน อีเจาะเกาะแล้วให้ดาบ โอ้โห โอ้โห อ้าว ก็อันนี้ดิ ถูกปะ แล้วก็ธนูก็ครบแล้วเนี่ย ผมขออัพก่อน แล้วก็เก็บ เก็บตังค์เจ็ดสิบถูกไหม เก็บตังค์เจ็ดสิบ เนี่ย ของครบแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้ว หรือไม่ก็เอาอันนี้แทนก็ได้ ติด ติดตีไวหน่อยก็ได้ การโจม การโจมตีและการโจมตีด้วย skill สังหารศัตรูพลังชีวิตสูงสุดต่ำกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส drop มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ drop ทองหนึ่งอ๋อ โอเค ผมอยากให้ตัวแบกผมสองดาวอะดิ แบบตัวถือของแทนนะแต่มันไม่สองให้ผมอะดิ ถ้าไอเนี่ยสองหน่อยผมว่าอาจจะฆ่าได้ดีกว่านี้หน่อยนะ ไม่เอาแล้วอันนี้ Scrap สี่นี่หว่า Scrap สี่เดี๋ยวโยนในนี่
Good to the last drop.
อืม Powder ถือก่อนนั่นแหละ Powder มันสองดาวอะดิ ถอดไอ้นี่ วางไอ้นี่ ขายไอ้นี่ทิ้ง ไปไป สามชิ้น เออ ซิกระเบิดหน่อย เออ สวย ไหนที่หนึ่งเล่นอะไร วอเชอร์สี่ออโตมาตาอ๋อ คักมาฮะ คักเมารีโลมันออกนี่เหรอ ไม่น่าใช่นะ แฮมเมอร์บิงเกอร์เปล่า แล้วคนนี้เล่นอะไรครับ ยังไม่รู้ คนนี้เล่นอะไร เอนฟอร์ส บิ๊กสไตเปิดบอร์ดแพ้ เล่นอะไร แฮมเมอร์บิงเกอร์ โอเค ไม่มีใครแย่งเราแชท ไม่มีใครแย่งเราแชท ไม่มีใครสน Scrap อย่างเราหรอก โอ้โหไอ้นี่ได้แล้วหนึ่งสงสงครามแย่งตัวที่เก่งที่สุดในปัตตภีนี้ ได้เริ่มขึ้น <laughs> เฮ้ยเรดบัฟก็มา โอ้โหทำไมเขาแบบว่าดูดูบอร์ดเขาดิแทบจะตั้งได้แล้วนะเนี่ย ดูดิ เวอร์จัดอะ ไม่เป็นไร เราทนอีกเวฟหนึ่งสบายมาก โตจินให้ใครอ่ะ ไม่มี ต้องออกฮอสให้นี่ แล้วก็ออกสปาร์ค อันนี้กันเบสเหรอ กัน ไม่ ต้องเอาคาถาให้ เอาคาถาให้ ให้ไอ้นี่ power def ไหนอะเร็ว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 อักเมนหก เราเล่นเก้าได้ไหมอ่ะ เฮ้ย เรา เราเล่นเก้าได้นะ แต่บอร์ดเราต้องเลเวลสิบเปล่า
I found my hate in the fire. Need blood sample.
แม่งพาหล่อนชิบหายเลย ไม่ใช
Surprised to see me?
่ ผมเอาไอ้นี่ให้ดีกว่า เมื่อไหร่เขาจะแก้บั๊กไอ้นี่สักทีอ่ะแบบผมแบบว่า ผมเอาโมโมโมเรโลให้นี่ก็ได้นะ แต่ว่าผม
I am Zorm's reckoning.
Every web a masterpiece.
อย่างนี้ปะ
Bow down.
อยากอยากได้คอกี้อ่ะ <laughs> คือถ้าคอกี้ผมสองอะผมว่าเราน่าจะวางใจได้มากกว่านี้นะเฮ้ยงั้นผมเอา Scrap ให้อ้อยปะ รออัพเวลเออเราอัพเวลไหม เก็บตังค์อัพเวลไหม เราน่าจะโลได้อีกหน่อยปะ เอาไงเดียเราจะอัพเวลหรือว่าเราจะโลให้สองดาว อดทนเลือดสี่สิบสามเราจะทนไหวไหม ประเด็นคือแถวหน้าผมยังแทงได้ไม่ ประเด็นคือเรายังแทงได้ไม่ดีดิ คือผมอยากให้ตัวแทงสักตัวหนึ่งเราสองดาวอะ โอ้ โอ้ว้าว อันนี้ปะ คอกี้ต้องการความเร็วอยู่แล้วอะถูกไหม เอาไหม ผมว่า damage เราก็ไม่ต้องแล้วมั้ง ผมว่าเอาความเร็วอะไรดีแล้ว เอางี้ ผมต้องเก็บดอกเบี้ยด้วย ไม่ต่ำห้าสิบแล้วกัน
Every web a masterpiece.
โอ้โหแม่งเอ้ยแพ้ทุกอย่าง แม่งแพ้ทุกอย่าง อันนี้เหรออันนี้ผมอยากทำอะไรให้ให้ดีอ่ะ อ่ะของให้นี่ ย้ายเสาให้มันตีเออผมลืมเลย ลืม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  <laughs> ลืมลืมโทษโทษ มัวมัวแต่หาตัวอยู่ไง
I'm far from done killing.
ขายใครไม่ได้เลย ไปเลยปะล่ะ Let's fucking go
It will all be over soon.
ก็แค่ เนี้ย ไปก่อนก็ได้อะสองดาวอะ โอ้ย อะ
Strike through progress.
ไอ้ Scrap อยู่ไหนฟ้า เอ็งหายไปไหน
Rally to me.
ลัมเบิลโยนโยนเกม แหวะลัมเบิลแหวะ Nope Nope
Welcome to Zaun!
โอเค This game is over. <laughs> สร้างไอเทมแสง holy shit ผมเอาไอ้นี่ให้ Rumble ใช้นะ ผมเอาไอ้นี่ให้ให้ให้ Rumble แล้วก็ ผมจริงๆผมอยากได้ M อยากได้ Emblem นะ ไม่คือมันมันใช้ได้มันใช้ได้ทุกชิ้นนี่ มันบอกว่าชิ้นส่วนและไอเทมทั้งหมดคือมันได้ตั้งแต่หกแล้วนี่ มันไม่มี จำกัดแล้วป่ะว่าต้องกี่ชิ้นน่ะ มันบอกว่าชิ้นส่วนและไอเทมสมบูรณ์ทั้งหมด ได้รับการอวยพรให้โชคดี ก็คือ ทุกชิ้นน่ะ Road to สิบเลยปะล่ะ ถ้าเกมไม่จบ Road to สิบไปวางเนี่ยอ้อยจบเลย วางอ้อยจบแล้ว เอาไปใส่ทุกตัวของ Scrap คือตอนนี้เราใส่เกือบเกือบครบแล้วไง เราเราเหลือเราเหลือตัวนี้ จริงๆผมก็อยากใส่อันนี้นะ แต่ว่า damage ผมจะหายดิ เพราะว่าคีเราเราไม่มีคีอ่ะ ไปยืนแท้งไป
This is gonna be bumpy. Thought you'd never ask.
เดดเบดแสงอะคิดดูแล้วกัน เดดเบดแสง บี ที แสง ผมย้าย emblem ให้ตัวแท้งเราดีไหม หรือว่าให้มันถืออย่างนี้อยู่เหมือนเดิม ไอ้นี่มันจะได้โล่ไหม ก็ได้นี่หว่า ถูกปะ ก็เปลี่ยนสิ ถูกไหม ถูกไหม ผมคิดถูกปะ ผมก็ใส่นี้ให้มัน ใส่นี้ให้มัน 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 เฮ้ย Scrap เองอาจจะมาสู้ Scrap เรา
I'm far from done killing.
เองมัน Scrap เทียมหรือเปล่า หลังวงล้อเจอกันเลือดเยอะใช่ไหมเจอกัน เนี่ยขึ้นสิบบอร์ดสมบูรณ์ติดเซนติเนล
Looking for me? Don't blink. This ends in ruin!
<laughs>
Baby, don't fail me now.
และเรามีสิ่งนี้ เอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้ไอตัวแมงมุมเราได้เราได้โบนัสโล่ปะ ขึ้นแม่งเลยแล้วกัน
Need blood sample.
Revved up.
ได้ได้ก็โอเค
Baby, don't fail me now. Revved up. They will learn or they will die. This is gonna be bumpy. Thought you'd never ask.
วอหมอกแสง
I'm far from done killing.
เฮ้ย เห็นนะซุ่มปะเราอ่ะซุ่มอ่ะซุ่มอ่ะเรา
Baby, don't fail me now. Only fools flee. Looking for me?
เขายังไม่ยอมแพ้อีกเหรอ
I'm far from done killing.
เอาเอาจริงดิแชท ฮะ อ้าย้ายไม่ทัน เออว่ะ ที จี แม่งสลับให้อีกทีนึง
This is gonna be bumpy. Don't blink! Only fools
เย่คลิปใหม่ <laughs> โอเค จี จี จีครับ จี จี ครับ